ต่อไปค่ะไม้บรรทัดก็สำหรับวัดขนาดสำหรับขีดเส้นสำหรับตีเส้นอย่างเงี้ยนะคะเราเรียกว่าขีดเส้นหรือตีเส้นพูดได้สองอย่างนะคะตีเส้น ขีดเส้นตีเส้น เครื่องคิดเลขก็สำหรับคิดเลขนะคะไม่ให้คิดมากนะสำหรับคิดเลขนะ พี่ภาวี เครื่องคิดเลขไม่ไม่ไม่ใช้มีไว้สำหรับคิดมากนะให้คิดเลขนะ
ค่ะ
โอเคค่ะสแตมป์นะคะเมื่อก่อนเรามีจดหมายเราก็ใช้กับจดหมายปัจจุบันคำว่าสแตมป์เรามาใช้กับคนไทยว่าสแตมป์นะคะสแตมป์แปลว่าสแตมป์เนี่ยคือประทับตาประทับตานะคะประทับตาลงมามันเสียงมันใกล้ๆกันเสียงใกล้ๆกันนะคะ วิทยุนะคะวิทยุก็คือ สำหรับฟังสำหรับฟังนะคะสำหรับฟัง วันนี้เราก็เรียนอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นคุณไปประเทศไทยเนี่ย ตอนออกไปคุณมีสแตมป์นะ immigration แบบนี้นะคะ immigration แปลว่าตรวจคนเข้าเมืองอ่ะเราต้องมีสแตมป์ออกจากกัมพูชาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีสแตมป์เข้าประเทศไทยเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้สแตมป์ออกสแตมป์ออกเป็นแบบนี้นะคะสแตมป์ออกคือประทับตาออก ออกจากประเทศของเรานะคะเนี่ย Cambodia ตรงนี้นะคะอันนี้เราเรียกว่าสแตมป์หรือประทับตา ประทับตานะคะประทับตา